มาหาใครครับ
มาหาคุณไง คุณจำฉันไม่ได้เหรอ
คุณจำคนผิดหรือเปล่า
จำไม่ผิดหรอก คุณเป็นพ่อของเด็กในท้อง
ถ้าผมทำผิดจริงผมจะรับผิดชอบแต่นี่มันไม่มีหลักฐานเลย ว่าเด็กคนนี้เป็นลูกของผม แล้วจะให้ผมทำยังไงอะ มาหาใครครับ
ฉันก็มาหา คุณไง คุณจำฉันไม่ได้เหรอ
ผมไม่รู้จักคุณนะ คุณจำคนผิดหรือเปล่า
จำไม่ผิดหรอก คุณเป็นพ่อของเด็กในท้อง
อย่ามาล้อเล่นนะคุณ ผมไม่ตลกนะ
ฉันพูดเรื่องจริง ก็คืนนั้นเราเจอกันที่ผับอ่ะ คุณจำไม่ได้เหรอ คืนนั้นน่ะ ฉันบอกคุณแล้ว ว่าให้คุณใส่ถุง
เฮ้ยคุณใจเย็นๆก่อน เดี๋ยวเข้าไปคุยข้างในก็ได้ นี่คุณท้องจริงใช่ไหม
คุณจะให้ฉันเปิดผ้าให้ดูไหมล่ะ
เฮ้ยคุณไม่ต้อง แค่จับดูก็รู้แล้วว่าท้องจริงอะ แต่คุณท้องกับผมจริงๆเหรอ
คุณคงจะเมามาก คุณจำไม่ได้สิ เมื่อ5 เดือนที่แล้ว ที่ผับอ่ะ
ผมจำได้นะว่าผมไปผับ แต่ว่าผมไม่คุ้นเลยว่าไปนอนกับใคร แล้วก็ ไม่คุ้นหน้าคุณด้วย
คุณคิดว่าฉันโกหกหรือไง แต่ถ้าคุณไม่อยากรับผิดชอบ ก็ไม่เป็นไร
เดี๋ยวสิคุณ ผมเป็นลูกผู้ชายพอนะ ถ้าผมทำผิดจริงผมจะรับผิดชอบ แต่นี่มันไม่มีหลักฐานเลย ว่าเด็กคนนี้เป็นลูกของผม แล้วจะให้ผมทำยังไงอะ
จะเอาหลักฐานจากที่ไหนล่ะ เด็กก็ยังไม่เกิด
งั้นไว้คุณค่อยกลับมาใหม่ได้ไหมอะ รอเด็กคลอดออกมาก่อน แล้วไปตรวจ DNA กัน
คุณจะให้ฉันไปไหนล่ะ ฉันไม่มีที่ไปหรอก แต่ถ้าคุณไม่อยากให้ฉันอยู่ ฉันก็จะไป
ไม่มีที่ไปใช่ไหมล่ะ งั้นก็อยู่ที่นี่ด้วยกันก่อน แต่หวังว่าคุณจะไม่พาใครมาปล้นผมนะ
ฉันจะทำอย่างนั้นกับพ่อของลูกได้ยังไง
ตื่นแต่เช้ามาทำงานบ้านอีกแล้วนะ ท้องโตขนาดนี้แล้วทำไมไม่พักล่ะ
จะให้ฉันอยู่บ้านคุณฟรีๆได้ยังไงเรา
ตั้งแต่เรามาอยู่ด้วยกัน2 เดือนคุณทำแทนผมแทบจะทุกอย่างแล้วนะ
แล้ว เลิกโกรธฉันหรือยัง ฉันบอกแล้วว่าฉันไม่ใช่มิจฉาชีพ
คนน่ารักน่ารักแบบคุณเนี่ย ทำไม ผมถึงจำไม่ได้นะ
ก็วันนั้นคุณเมามากไง
ฝน ให้ผมไปส่งไหม
ไม่เป็นไรผมไปซื้อของแค่นี้เองเดี๋ยวรีบกลับ
ก็ได้ถ้างั้นก็ รีบกลับมานะ
กัน ผู้หญิงคนเมื่อกี้เมียแกหรือเปล่าวะ
เออ ไม่รู้สิครับ
เฮ้ยหมายความว่าไงวะไม่รู้ ตกลงแกเป็นพ่อของลูกเขาหรือเปล่าเนี่ย
คือ ผมไม่รู้จะบอกพี่ว่ายังไงนะครับ
อย่าบอกนะว่าแกโดนเขาหลอกอ่ะ
หมายความว่าไง
ก็ผู้หญิงคนเมื่อกี้อะมาเคาะประตูหน้าบ้านฉันเมื่อ2 เดือนก่อนแล้วบอกว่าฉันเนี่ยเป็นพ่อของลูกเขา
พี่ว่าไงนะ
ฉันก็ไล่เขาไปอะสิเพราะคิดว่าเขาเป็นมิจฉาชีพ นี่ตกลงเขาเป็นเมียแกหรือเปล่าเนี่ยหรือว่าแกโดนเขาหลอก ฉันรู้นะว่าแกเป็นคนดีกันเป็นคนซื่อ แต่ระวังจะโดนเขาหลอกนะเว้ย
กลับมาแล้วค่ะ
ฝน คุณเป็นใครกันแน่
ถามแบบนี้ มีอะไรเหรอ ฉันก็เป็นแม่ของลูกคุณไง
คุณโกหก คุณคิดจะทำอะไร
คุณพูดอะไรอ่ะ ฉันไม่เข้าใจ
ก่อนจะมาหาผม คุณไปไล่บอกผู้ชายคนอื่น ว่าคุณท้องกับคนนั้นคนนี้ไม่ใช่เหรอ บอกผมมาสิ ว่าทำแบบนี้ทำไม
ฉันไม่มีทางเลือก ฉันกำลังจะตาย ผู้ชายที่ทำให้ฉันท้อง เขาทิ้งฉันไป ตอนแรก ฉันก็คิดว่าไม่เป็นไร ฉันเลี้ยงได้ จนวันที่ฉันท้องเกือบ5 เดือน แล้วฉันพบว่า ตัวเอง
คุณต้องยุติการตั้งครรภ์นะคะ
ฉันทำไม่ได้ค่ะหมอ
แต่คุณเป็นมะเร็งในระยะที่ต้องรักษาด่วนนะคะ คุณต้องทำเคมีบำบัด มันจะส่งผลกระทบต่อเด็กในท้องค่ะ
แล้วถ้าฉันไม่เอาออกล่ะคะหมอ
มันจะไม่ดีต่อคุณนะคะ หมอแนะนำว่าให้คุณแม่เลือกชีวิตของคุณแม่ไว้ก่อนดีกว่าค่ะ
ถ้าฉันรักษา หมอแน่ใจเหรอคะว่าฉันจะหาย
ได้รับการรักษาไว้ก่อนจะดีกว่าค่ะ
หมอก็ตอบไม่ได้ใช่ไหมล่ะคะ ว่าถ้ารักษาไป ฉันจะรอดหรือเปล่า ฉันไม่เอาเด็กออกเด็ดขาด ฉันขอปฏิเสธการรักษา เพื่อรักษาลูกฉันค่ะ แต่ฉันก็มานึกได้ทีหลัง ว่าถ้าฉันตายไป ใครจะดูแลลูก ฉันจำเป็นต้องโกหก เพื่อไปบอกใครสักคน ที่คิดว่าเขาจะเชื่อ แล้วก็เป็นคุณ ที่เชื่อ
แต่นี่ คุณก็ท้อง8 เดือนแล้วนะ รอลูกคลอดแล้ว ค่อยกลับไปรักษาก็ได้นี่
มันไม่ทันแล้วค่ะกัน มันไม่ทันแล้ว ฉันขอโทษ ที่ฉันโกหกคุณ แต่ฉันทำประกันไว้ ก่อนที่ฉันจะเป็นมะเร็ง แต่มันจะได้ หลังจากที่ฉันเสียชีวิต คุณ ช่วยดูแลลูกฉันต่อได้ไหม ฉันขอร้อง
ให้ผมดูแลคุณ แล้วก็ลูกไม่ได้เหรอ
รับปากฉัน บอกฉันสิ ว่าคุณจะดูแลเขา
ผมจะดูแลลูกคุณ ลูกของเรา
อย่างน้อย สวรรค์ก็ยังไม่ใจร้ายเกินไป ยังมีเวลาให้ฉันได้ฝากลูก กับคนดีๆอย่างคุณ
แต่ตอนนี้ ผมรักคุณจริงๆแล้ว คุณรู้ไหม
ทำไมเราไม่เจอกันเร็วกว่านี้คะกัน
ฝน ดูลูกเราสิ น่ารักมากเลยนะ ฝนต้องอยู่เลี้ยงลูกด้วยกันนะ
ฝากลูกของฝนด้วยนะกัน
เขาคือลูกผมด้วย คือลูกของเรา
โชคดีที่ฝนเจอกัน ขอโทษนะ ที่เอาภาระมาให้
เขาไม่ใช่ภาระ เขาคือของขวัญ กันเชื่อว่าทั้งหมดเนี่ย มันคือพรหมลิขิต
ขอบคุณนะกัน ฝนหมดห่วงแล้ว ฝนต้องไปแล้วนะ ฝากบอกลูกด้วย ว่าเขามีแม่ ที่รักเขามาก
ไม่ต้องห่วงนะ กันจะดูแลลูกของเราอย่างดีที่สุด กันสัญญา
ได้เวลาที่คุณแม่ต้องพักผ่อนแล้วค่ะ เดี๋ยวคุณพ่อพาน้องไปให้นมกับพยาบาลทางนี้ได้เลยนะคะ
ไว้เจอกันนะลูก ลาก่อนนะกัน
เชิญค่ะ
ฝน ลูกเราเขาเป็นเด็กน่ารัก แล้วก็แข็งแรงมากเลยนะ น่ารักเหมือนฝนเลย แล้วฝนนะ เป็นไงบ้าง อยู่ตรงนั้นสบายดีใช่ไหม กันจะดูแลลูกเราอย่างดี และจะดูแลให้ดีตลอดไป แล้ววันหนึ่ง เราจะกลับมาเจอกันนะ คนเราอาจจะพบกันด้วยวาสนา จากกันด้วยโชคชะตา และกลับมาเจอกันด้วยพรหมลิขิต ชีวิตคนเราไม่มีอะไรแน่นอน จงทำวันนี้ให้ดีที่สุด
4 3 2
แต่คุณเป็นมะเร็งในระยะที่ต้องรักษาก่อน
แล้วหมากูเอ้ยอ๋อ
ไปแล้วกู
แล้วก็ไม่คุ้นหน้าคุณด้วย
แล้วหนูตอบว่าอะไรอะ
โอ้โหเริ่มร้องไห้แล้วนะเราจะได้หรอก4 3 2